ครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพวกผม คู่หู มาหาตาย
ตาย
คู่หูมหาตายตุย
มามามาเลือกแมปเลยมา
เรียกแบบแมปอะไรดีอะ
เอาไปเลยหัวหน้าตี
โอ๊ย
มาจะรอดไหม
ขนมโคลิ่งโคลิ่งอะไรแล้วกัน เออ
อืม
ทำเสียงปกติเหอะเกลียดอะ
เออเสียงมันเกย์ เอาเริ่ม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 เลย
มีเงินรวยรวยเลยรวยนะเอาเงิน ตื้อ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 ไม่ใช่ละ
นิวนิว
อยากโดนต่อครับ
อะไรเอ้ยโผล่ไหนเนี่ยเอามาแล้วมาแล้ว
ชูชู ชูชู
เอาอะไรน้อง
ชูชูอะฮะ
เอาอะไรเอาอะไรเดี๋ยวพี่เอา อี เอ็มเอฟ
ชูชูชูดูครับผมมีสามนิ้ว
เอ ฮะ
ไม่ใช่ดูครับผมมีสามแขนดูดูอู้อู้เฮ้ยเกมบั๊ก
เอาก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 า
เกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊ก
ได้หายยัง
หายได้หายได้หายได้ เออต้องคุยอีกแล้วเหรอ
เออเออ เอากล้องไปด้วย
อ่ะเดี๋ยวเป็นตากล้อง
เออไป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 
วันนี้ครับมาล่าท้าผีครับ
เดี๋ยวเปิดอะไรให้หมดก่อน
มาล่าที่ไหนถือ อี เอ็ม เอฟ
อันนี้ก่อนถือนี้ก่อนมันจะได้มองเห็น
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเปิดเปิดคลิปเปิดคลิปอันที่สองแบบเปิดคลิปจริงจัง
ครับ
เอาเอาเอามือออกเอาของออก
อ่า
สวัสดีครับผม ตากล้องมือหนึ่งของของจังหวัด
ไม่ของบ้าน
เออนั่นแหละของบ้านครับ ชื่อ แล้วก็เทียบซาเก้าเก้าเก้า
โอ้โหเก้าเก้าเก้าด้วย
วันนี้ผมจะมาล่าท้าผี ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะผู้บรรยาย ไม่ใช่ผู้บรรยายผู้ดำเนินรายการพูดเลยครับ
อ๋อกับผมเด็กชายน้องนายเชื่อมจิตนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่ออันนี้กับผม
ไม่ใช่ ไม่ต้องพูดชื่อจริง
นายนะครับ อ่ะเอ้ย
น้องไนท์ ต้องมีสโลแกน
กะ เอ่อ
มีสโลแกนมีสโลแกน
สโลแกนนะครับ เจอผีเมื่อไหร่ใส่ตูดเมื่อนั้น
ใส่ตูดอันนี้โดนผียัดหรือเปล่าครับ
เออ ครับแล้ววันนี้เราจะมาละ
เอ่อเดี๋ยวเอาของยังนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวมามา
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีบ้านนี้นะครับ
ผู้เอ่อผู้ดำเนินรายการเดินไปเลยครับ
ครับ
ตากล้องกลัว
เอา
โอ้เอาห้องไหนดิ
ครับเข้ามาแล้ว
เราเราอย่าเราอย่ากลัวครับไปห้องห้องด้านล่างเลย
เดี๋ยวมาแล้วครับ
เราอย่ากลัว
อย่าอย่าเปิดไฟก่อน
เราอย่ากลัวเดินมาเลยตามมาครับ
ไม่เปิดไฟเหรอ
ตากล้องกลัวมากๆครับ
ทำไมตรงนี้แดงๆวะ
ไม่สนตากล้องมีอะไร
เฮ้ย มันไฟแช็ก เอ้าเก็บไม่ได้ของเต็มเดี๋ยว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 เอานี้ทิ้งก่อน
ตะกัวเออ ตากล้องนะครับตากล้องมีตากล้อง
แล้วกะไฟแช็กนี้ไปทำอะไร
อะไรไฟเช็คไหน
เนี่ย
ไฟเช็คอะไร
เนี่ยมาเอามาก่อนเอามาก่อน
มองไม่เห็นตากล้องตากล้องใช้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวมือแดงๆเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เทียน
เทียนอะไรไฟเช็ค
ดูเอ้า
เอาไว้จุดเทียน
อ๋อมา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 
ไฟเช็คจุดเทียน ตากล้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับครับ
ในในวิชั่น หาเทียนหาเทียนเนี่ยเทียนเนี่ยจุดจุด
จุดเลยเหรอ
ตากล้องหนีก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องหนี
กลัว ตากล้องตากล้องกลัว
มานี่เร็วแล้วก็เดี๋ยวได้ได้ได้วางแสงก่อนจะได้
จุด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  Happy birth
ไม่ใช่
Happy birth ผี
ย่อนะ จุด
จะโย่หา
จุดอ่ะอ่ะ จุดไม่ติด เอ้า กล้าจุดไม่ติดอ่ะ
จุดอีกรอบจุดอีกรอบจุดอีกรอบ
จริงๆ
ขอจุดเอง ไปเป็นผู้นำเลยรายการไปเอามาเอามา
อ่า มา ฟังอยู่แล้ว
มาคนเก่งจุดก็
เดี๋ยว
ใครจะไปจุดต้นกระบองเพชร
เอ้า กล้าบอกเป็นเยียนอ่ะ
เทียนอยู่ตรงนี้เนี่ย
รู้เอามา ครับตรงนี้ครับร้อยเก้าสอง อ๋อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตากล้องวิ่งแล้วตากล้องวิ่งแล้ว
แต่ แต่กล้องแต่กล้องคือผมครับ แต่กล้องมีสองคนเอาเทียนไปเอาของไป
รู้สึกนะครับตอนนี้
เอาเอาของไปเอาเอาเอากล้องมา
เอากล้องวาง
ผมเป็นตากล้องเอ่อตากล้องคนเดียวของโลก
เอ้า ในวิชันอยู่ด้านใน
อะไรอ่ะ
น่าน่ะ
ในวิชามันทำไมอ่ะ
น่ะมันอยู่ด้านไหนเดี๋ยววางไว้เช็คไว้แน่นอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยมันไม่ติดว่ะ มันไม่ติดอ่ะไปติดไปอันนี้อีกรอบครับไปไปอีกรอบ
อยู่ดีก็ป่ะ
ติดอีกรอบติดรอบ
มามา
ไม่ติดเอ๊ะติดป่ะ ติดติดติด
พี่ว่านะครับ
มันเป็น Easter egg อันนี้หรือเปล่าเล็กๆ
ไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ย
เออก็จริงเออสี่นาทีแล้วนะเนี่ย
เอ๊ะ
ดูดาวอ่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ดูดาวดูดาวเรียกเรามองอัดเรียกมองอัด
กล้าตามมา พี่ว่านะ
เอา
เปิดไฟก่อน
กาทิซาเก้าเก้าตอนนี้จะไปกับ
ต้องไปซ่อมไฟก่อน
ไนท์ไนท์เจอผีวิ่งหนีทันทีครับ ไปห้องนี้ไหมห้องนี้ไหม
เปิดซ่อมไฟก่อน ห้องนี้ซ่อมไฟก็ มาเร็ว ตามมาครับตากล้อง
นะครับแล้วครับเอาเอามาแล้วครับ เมื่อกี้ไปอ่านดิสมา เอาครับครับ
อ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่โทษโทษโทษ
อ่ะเปิดให้แล้วครับ เอ้ยผีมาดิได้ไก่
ดูมันเท่าไหร่
โอเคผมไก่แทนครับขอโทษครับพี่
เอ้ยอุณหภูมิปกติ เอ้ยพี่ว่าไม่ปกติแล้ววะ
มีมีอะไรมีอะไรเห็นเนาะ
ข้างในเห็นไอ้บูชายันอะไรอ่ะ
ไฟดับ ไฟดับโบไฟดับไฟดับ
จริงปะ
ใช่โบ
ปกติไม่ดับ
ดับอยู่เนี่ย
ไม่ดับอะมองบนนั้นอ่ะไม่ดับนะ
อ่ะ ไม่ปิดจะไปปิดทำไม โบโบจะปิดทำไม
อ๋อ งงไง นี่มาเปิดตรงนี้
bro bro มานี่หน่อย bro อ่ะ bro หายไปไหนแล้ว
มามามา
มีไฟนี้ไฟส่องลายนิ้วมืออะ
มาเดี๋ยวผมตามแล้ว
เอาไปวางเลยเอาไปวางเลย มี night vision อยู่ หลอนวิญญาณหลอนเฮ้ยไปไหน
อยู่ไหนล่ะ
เอ้าในตัวตัวเองก็มีไอ้ที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
มัน night vision ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร
อันนี้ไว้ส่องแสงไอ้ลูกแก้วผีเปล่า
มันน่าจะเห็นผีได้เยอะขึ้น มีออร่าไหม
เอ้ยวางอันนั้นดิวางไว้ข้างๆเออนี่เอากล้องวางเลย
เอออะไรกล้องโอ้กล้องไว้ลำดูรายการไม่ใช่
นี่ครับ อุณหภูมิเอ้ย นี่ครับ
มีไฟแช็กไหม
ไปแช็กอยู่ด้านนอกน่ะเอ้ยไปจุดเทียนนี่เปล่า
จุดเทียนปะเฮ้ยจริงด้วย summon ผี
กล้ามา
อ่า summon ผี ยาย ฝากชีวิตกล้าด้วยนะ
เออดูครับ มองชัดๆนะครับย่อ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 มาเปล่า
อันที่หนึ่ง
มาครับ
พี่นายหนีไปเลย เชื่อกล้า
เดี๋ยวพี่มองใกล้ๆนี่นี่มองตัวนี้
หนีไปเลย หนีไปเลย
ครับ โอ้โหโหซะด้วยนะครับ ไม่ใช่น้ำมันไฟแช็กหมดก่อนนะ นี่หาเลยนะ ครับ พี่ไปดูกล้องวงจรปิด
พี่นายหนีไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปดูกล้องนะนี่คือว่าเราสถานกะ กะอย่าเพิ่งอันสุดท้ายอย่าเพิ่ง
ดูกล้องเลย ต้องให้
ครับ อะไร เอ้า
อะไรอ่ะ
น้ำมันไฟแช็กหมด
มันยังจุดไม่ได้อะ
อะไรอะไม้อะไรอะ ย่อหรือเปล่า
My little clothes have อะไรอะ
มีอะไรอะ
Feel for it เดี๋ยวแปลแป๊บ อ่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแปลแป๊บนะครับเดี๋ยวมา
ให้พี่อยู่ด้วยเปล่า อ่ะเดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วยเอ้ยให้พี่อยู่ตรงกลางหรือเปล่า มาเดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางเองน้องเห็นเห็นผู้ชายกัน ครับจับตาจับตูดดูดีๆนะครับ
โอเค
อะไร
แป๊บนึงค้าง โอเคน้ำมันหมด
โอ้พี่ว่าละอันสุดท้ายน้ำมันต้องหมด
หรือว่าให้เราไปหา
เออ ไม่ก่อนนั้นเราไปจุดเล่นอะไร
เออว่ะ
เออเราไปหาก่อนเผื่อมีเผื่อมี โอ้จบละ
จบ
จบเลย
ไปหาในนั้นเผื่อมันมีอยู่
มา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  กะกะกะ
มานี่
เอา
ไปนี่ก่อนเผื่อในนั้นมันมีอยู่
เออ
เอ้ยผีผีเอาไปมกหมกมกหมกที่ไหน
เออนี่ไม่ว่าอันนี้
คนกำลังจะเกิด จะต้องมาดักเพราะคุณ ผมรอไปได้ ผม I am Mister Beast เวอร์ไทยทำไมผมจะเป็นคนเมกา
อ๋อ เอ้ย อ๋อ ประตู
โอ้ยขาสั่นแล้วเอ้ยเดี๋ยว
จุดได้ปะ
โอ้ย
เทียนดับเหรอ
เทียนดับ
เอ้าดับได้ด้วย
โอ้คนกำลังจะ คนกำลังจะแห่ซาตาน
โอ้
เย่ ในวิชั่นก็ไปอยู่ห้องบ้าน เอ๊ะมาอาจจะมีให้อันนี้หรือเปล่า ซื้อไฟแช็ก
เออ
ไม่รู้อ่ะแต่มาเผาบ้านนี้ว่ะ แปะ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 เอ๊ะมันตอนแรกมันเป็นสีแดง
กล้าไป ไหน
แปะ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 
เปลี่ยนสีม่วงเหรอ
ใช่
เอ้า
ว่าเราไม่ได้สังเกต
ไม่ ตายตายตาย เดี๋ยวไปดูให้ ไม่มีอะไร
แน่ใจนะ
ด้านหลังก้าเขา
ลาก่อน ผีอะไร
มีเขามีเขา มีเขา
มันฆ่าคน
มีเขา มีเขามีเขาเทาๆหน่อยดำๆมั้งจำไม่ได้
ออกบ้านไม่ได้ เดี๋ยวมีอออทะลุได้
ทีนวอลเกอร์หรือเปล่าหรือว่าอันนี้เหรอ
มันขออ่านหน่อย
เดี๋ยว
เป็นผีอ่านไม่ได้อ๋อมีให้อ่านอยู่
ผู้สำหรับอูดาวล่าตัดต่อ
พวกมันจะ
อ่าพักพวกเขาจะพักผ่อนหากพวกเขาฆ่าใครบางคน
รีวีเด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 เลเวเทนเลเวเทนอะไรเนี่ย เชื่อกล้า
พี่ยังไม่เจออุณหภูมิ
เชื่อกล้าพี่ไนท์พี่ไนท์เห็นใช่ไหม
เห็นมีเขาอยู่
กับผีกลับบ้านและพี่ไนท์ผีนั่งรถและผีนั่งรถ
ใจเย็น
ผีกลัวผีกลัวถึงแม้จะเป็นผี วันนี้
ไนท์แมร์เหรอ
วิญญาณนะครับ วิญญาณจะมาล่าท้าผีครับ ครับ
กล้ามีภาพหลอนไหม
ภาพหลอนคืออะไรอะ
ก่อนที่กล้าจะตาย
อาจจะมี พอกล้าเห็นแวบๆอะเห็นแบบมันมืดแล้วก็แบบไปไหนเราไม่รู้อะ ใครจุดเป๊ะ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 
มาพี่ตอบแล้วกัน เอาอะไร
ลาเวนไอลาเวนลาวินเนี่ยลาวินเนี่ยบดี
ตอบสองอย่างได้ไหม
ไม่ได้ตอบได้แค่ ลาเวนอันนั้นไนเม
อันนี้นะ ลาวินทัน
ไม่ใช่อันล่างอันนั้นลาเวทาน
อันนี้นะ
อืมอันนี้กลับ
กลับเลยนะ
ผีกลับผีผีขึ้นรถไม่ได้ไป
พออาจารย์ใส่พีวงพอดี อือ ตาลดเสียงโคตรตึง
ทำไมไม่ขับรถชนบ้านไปเลยอะ ผีกลัว เดียวเป็น ไม่เป็นไรชื่อแคสการคนเราผิดพลาดกันได้
เอา
แต่ได้เงิน
อะไร
นิดหน่อย คนเราผิดพลาดกันได้คลิปจบแล้วกูดบายวับ